ครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้เราก็ มาพบกันอีก คลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปของพระเครื่องของหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม พิมพ์ที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะครับ เป็นพิมพ์พุทธกวักหรือว่าบางคนเรียกว่าปางเปิดโลก นะฮะเอาแล้วแต่เลยนะครับ แต่ว่าถ้าตามหนังสือที่ลงไว้เนี่ยต้องบอกว่า เป็นพิมพ์พุทธกวัก เนื้อดินเป็นพระยุคต้นนะครับ สมเด็จของหลวงพ่อกวยพิมพ์นี้เนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่า เออ ผมเองก็ไม่ค่อยมีความรู้นะ แต่ว่าอย่างที่พูดก็คือเจอไว้แล้วก็ เจอมาแล้วก็เช่ามาไว้ แต่จากประสบการณ์ที่เคยเล่นพระกุเดี๋ยวผมขยายให้ดูก่อน นะครับเคยเล่นพระกุ นะครับ ก็ เนื้อหาสาระนี่คิดว่าชัดเจนแท้เพราะว่าคราบขาวนวลอะไรต่างๆ นะครับ ลองดูดีนะครับเป็นรูปพระพุทธเจ้ายืนนะครับ พระพุทธเจ้ายืน นะ ด้านหลังนะมีรอยมือกด มีคราบขาวนวลนะครับ ชัดไหมครับถ้าไม่ชัดต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอก คือเครื่องไม้เครื่องมือผมยังไม่ค่อยพร้อมแต่ว่า ก็อยากจะไลฟ์นะฮะ ให้ชมกัน ฮะ เนื้อหาสาระนี่ลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะขยายดู การดูพระนี่ครับ ดูรอยที่หน้าอกนะครับการย่นของเนื้อพระ นะถ้าใครเล่นพระกูเนี่ย ผมบอกก่อนเลยนะครับ บอกก่อนเลยต้องหัดดูให้เป็น คือถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยเหมือนกับว่ากองทรายแล้วเวลาเรา ราดน้ำไปเนี่ยมันจะมีรอยหดย่นของเนื้อเป็นคลื่นเป็นคลื่นนะครับ แล้วแต่ความละเอียดของเนื้อพระมวลสารของเนื้อพระแต่พระองค์นี้เนี่ยในตำราบอกว่าเป็นเนื้อดิน นะครับ เป็นเนื้อดินทีนี้พระเนื้อดินเนี่ยเวลาเราดูปั๊บเนี่ย มันจะต้องมีคราบขาวนวลเป็นคราบธรรมชาติคราบเนี่ยผมบอกก่อนนะ ว่าจริงๆแล้วพวก เก๊พระเนี่ยเขาทำได้ นะครับเขาใช้น้ำนงน้ำนมเนี่ยหรือว่าจะเป็น น้ำมงน้ำหมัก <laughs> ชีวภาพอะไรเทลงไปเดี๋ยวนี้มันก็ขึ้นเป็นคราบเป็นลา แต่ว่าโดยทั่วไปที่รู้ๆมาเนี่ยก็คือจะใช้พวกน้ำนมแต่จริงๆถ้าเป็นคราบที่โดยธรรมชาตินะผมบอกก่อน ถ้าเป็นคราบที่โดยธรรมชาติเนี่ย เราจะสังเกตถ้าคุณจะสังเกตนะจะมีคราบขาว คราบเหลืองนะเหลืองอ่อนเหลืองแก่นะ เป็นธรรมชาติเนี่ยที่ขึ้นตามซอกเนี่ยนะ ที่ผมชี้อยู่นี่นะครับที่ชี้อยู่รอยหดย่นนะเวลาเราเอียงพระปุ๊บเนี่ยเวลาเราลงกล้องปุ๊บเนี่ย มันจะมีรอยหดย่นนะครับ เป็นธรรมชาติของเนื้อพระต้องหัดสังเกตกันไว้นะครับเล่นพระ พวกพระกุพ่อบอกว่าพระกุพระเนื้อหรือพระกุหรือพระเนื้อดินหรือจะลงกุหรือไม่ลงกุก็แล้วแต่ ต้องบอกว่า เล่นยาก พระเนื้อดินนะครับอย่างองค์นี้ดูนะครับ นะฮะถ้าสังเกตให้ดีเลยนะฮะ พระฟอร์มสวยมาก ขนาดความกว้างของฐานโดยประมาณนะครับ สองจุดสอง เซน ความสูง ห้าจุดหก พระชุดนี้ เท่าที่ผ่านมือผมเนี่ยจะมีอยู่สองพิมพ์ก็คือพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ จะเป็นยืนโดยส่วนส่วนตัวผมเองเนี่ย จะเรียกว่าปางเปิดโลก นะครับก็คือยืน นะฮะยืนตรงพระพักตร์ตรง แล้วก็ ยกมือขึ้นมาแต่ในหนังสือตำราบอกว่าเป็นพระประธานยืนพุทธกวักเนื้อดินยุคแรก นะครับ พิมพ์ใหญ่นี้ให้เราสังเกตนะครับตามหนังสือเนี่ยก็จะมีบอกไว้ มีให้เราเห็นเราจะเห็นนะแต่ผมจะเอียงให้ดู เราจะเห็นเส้นแตกนะครับ ที่ศีรษะขององค์พระนะครับเราจะเห็น นะอ่าแล้วขอบด้านข้างถ้าเราเอียงดูปุ๊บเนี่ยเราจะเห็น เดี๋ยวผมจะขยายให้ใหญ่นะฮะเพื่อให้ดูมวลสารให้ดูรอยแตก นะจะมีพิมพ์แตกด้านบนนะ เป็นเส้นวิ่งขึ้นไปชนขอบนะครับอ่าแล้วคาบเนี่ยเนี่ยคาบขาวนวล คาบขาวนวลนี่เราต้องหัดดูให้เป็น ในพระกุก็ดีหรือจะเป็นพระพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ ที่จะเป็นพระเนื้อผงพระผงพุทธคุณผงน้ำมันอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราดูคาบกุเป็นนี่มันจะช่วยเราได้เยอะเห็นไหมมันจะมีความเป็นคลื่น คลื่นเหมือนว่าเวลาเราไปเที่ยวชายทะเลแล้วก็เวลาน้ำมันขึ้นมาแล้วมันไหลลงมันจะมีความคลื่นการหดตัว อ่าเป็นริ้ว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 จะไม่เสมอกันแตก นะแตกกระจายออกไป ทีนี้ความธรรมชาติเนี่ยมันต้องมี ผมขยายดูให้ชัดเลยนะอาจจะให้ดูให้ชัดอ่าขยายดูให้ชัดว่า คราบขาวนวลที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีความซับซ้อนมันมีความคือ เอ่อเกิดก่อนเกิดหลังทับถมกันไป นะ ดูนะครับ ยืนมาชัดเจนเลยนะครับ ยืน นะ สังเกตที่หน้าอกตรงนี้นะครับที่ผมชี้อยู่เนี่ย เราจะเห็นเลยนะครับว่า มีรอยหดย่นของเนื้อพระ ถ้าเจอไว้ก็ ซื้อหาเก็บไปได้นะครับองค์นี้ผมก็ซื้อมาก็ไม่แพง พันกว่าบาทนะครับต้องบอกว่าเป็นพระที่ ผมชอบเป็นพิเศษอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเนื้อชินหรือว่าจะเป็นเนื้อดิน เนื้อผงอะไรต่างๆเป็นพระปางเปิดโลกของพระพุทธเจ้าเนี่ย ผมจะซื้อเก็บไปหมดนะดูนะครับ ชัดเจนพระฟอร์มสวยดูนะครับมือขึ้นของปลอมนี่ผม ไม่เคยเห็นนะยังไม่เคยเห็น หรือของเก๊หรือของเลียนแบบอะไรก็แต่ไม่เห็นอ่าเดี๋ยวผมจะเอียงให้ดูเห็นไหมครับอ่าเนื้อเนี่ย หดย่อนตามธรรมชาตินะครับจะมีเป็นคลื่นเป็นรอยแตกของเนื้อคือพระมันจะต้องมีความเก่า ส่วนในซอกตรงนี้เดี๋ยวผมขยายดูครับเนี่ย อ่าโอเคนะครับ เห็นไหมครับจะมี ขาวเหลืองส้มความแก่ ถ้าเคยเคยใครเคยเล่นพระเนื้อชินนี่จะเห็นเลย จะมีเม็ดไข่ตรงเม็ดไข่ปลาเปรียบเทียบแล้วมันจะแตก สลับซับซ้อนกันขึ้นขึ้นมา ก็จะเป็น อ่าไข่ขาวขึ้นมาแล้วก็ จะเป็น เหลืองเหลืองแล้วก็จะมาเป็น เหลืองอ่อนเหลืองแก่แล้วก็มาเป็นส้ม จนออกอ่าน้ำตาลเข้ม นะครับเจอไว้ก็ ซื้อเก็บไปได้นะครับแต่ต้องเป็นพระ แบบนี้อ่า กลมๆคล้ายเป็นวงรีคล้ายลีลาเม็ดขนุน ด้านหลังก็จะต้องเป็นอย่างนี้อ่านี่เป็นลายมือกดเป็นบล็อกชาวบ้านยุคต้นไม่แน่ใจนะครับแต่เขา แต่เขาบอกว่าเป็นยุคต้นก็อาจจะปีอยู่ในช่วงปี สองพันห้าร้อย ผมไม่แน่ใจแต่ว่าเวลาเราเล่นพระเนี่ย ถ้าเราดูนะ ผมสันนิษฐานว่าพระเนี่ย อาจจะมีการ ที่เป็นรอยกด ของนิ้วมือเนี่ยฮะมีความเป็นธรรมชาติ ผมไม่แน่ใจแต่ว่าบางทีพระเนื้อดินบางชนิดเนี่ยมีการเผาเราก็ต้องดูสีของการเผา นะครับหรือการมีการเขาเรียกว่าผิงไฟหรืออังไฟ เพื่อให้พระเนื้อมันเก่ง ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าพระองค์นี้เนี่ย เท่าที่ผมดูเนี่ยด้านล่างเนี่ยนะที่ผมชี้อยู่เนี่ยมีการอังไฟหรือเปล่าหรือเปล่า หรือมีการผิงไฟหรือเปล่าเลยเกิดเป็นคราบดำๆ คล้ายๆรอย นะรอยเผา นะครับ เพื่อให้เนื้อมันเก่งนะครับ ถ้าใครเจอไว้ก็ ซื้อเก็บสะสมไม่ได้ดูกันอีกทีชัดๆนะครับ ความเป็นธรรมชาติขององค์พระ นะเอียงซ้ายเอียงขวาดูคราบ คราบพวกนี้ทำได้หมดนะครับคนเล่นพระใหม่ๆต้องศึกษานะครับ ถ้าไม่ศึกษาโดนครับผมบอกได้เลย ไม่มีกลิ่นพระต้องเนื้อเก่งมีรอยหดรอยย่น นะครับถ้าใครเล่นพระกุมา ผมเองก็โดน มาเยอะนะครับ เดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมจะเอาพระพวกเนื้อชิน ต่างๆเนี่ยไม่ดูที่เป็นพระเก๊วิธีการก็ทำเก๊เขาทำยังไงปั๊มลายเป็นยังไงนะครับผมเองก็เล่นพระมาก็เกือบจะห้าสิบปีแล้วก็อยากจะให้ดูกัน นี่ก็สำหรับผมนะครับก็เป็น ต้องบอกก่อนว่าชอบมากองค์นี้ ลีลาเนื้อหาสวยคราบแป้งอะไร ก็ค่อนข้างสมบูรณ์ นะเป็นพระอีกองค์หนึ่งที่ค่อนข้างสมบูรณ์เป็นของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามพิมพ์พุทธกวักเนื้อดินยุคแรกนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นะเนื้อออกโซนน้ำตาล นะครับเป็นพระเนื้อดินอ่ะผมเอียงข้างอีกทีนะครับให้ดูอ่าโอเค เห็นชัดนะครับเห็นอ่าดูครับ อ่าจะมีเส้นแตกด้านบนนะครับจำไว้นะครับอาจจะไม่มีหรือมีก็แล้วแต่ ในองค์ที่มีชัดหรือไม่ชัด นะอันนี้แตกด้านบนลากมาตรงนี้อ่า อืม โอเคเดี๋ยวผมวางองค์นี้ก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมขอหยิบอีกองค์หนึ่งขึ้นมาพูดนิดหนึ่งคือ พระสมเด็จในวิหาร อ่า องค์นี้นะครับ ก่อนคลิปนั้นนี้ผมได้พูดไปผมก็ลืมบอกไปนิดหนึ่ง นะครับว่าจริงๆองค์นี้เนี่ย มีทั้งจานและไม่จานเป็นหมึกนะมีทั้งทาลักและไม่ทาลักนะครับ อ่าเป็นสมเด็จอรหังสุขโตเป็นพิมพ์มีดาวและไม่มีดาวนะครับ ส่วน อ่า ดูยังไงผมก็บอก ไว้ในคลิปก่อนแล้วนะครับลองไปหาดูได้นะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็คงเท่านี้นะครับนะ ถ้าคิดว่าดูแล้วมีประโยชน์ก็กดติดตามไม่มีประโยชน์ก็ให้ข้ามไปนะครับขอบคุณครับผม